อย่างที่คิดเอาไว้เลย คุณซุนเซียวเฉิงแข็งแกร่งจริงๆ ครั้งนี้ข้าจะกอดเขาเอาไว้ให้แน่นๆกว่าเดิม แต่ว่าข้าจะทนเอาไว้ไม่ไหวแล้วนะ ข้าอยากจะมอบตัวของข้าเองให้กับคุณตอนนี้เลย
เฮ้ยเฮ้ยเจ้ากำลังทำอะไรเนี่ย ข้าจะพูดกับเจ้ายังไงนะ ทุกครั้งที่เจ้าทำแบบนี้ ข้าสู้เจ้าไม่เคยได้เลย มันน่ารำคาญจริงๆ
เอานี่
หืม จะให้ทำอะไรเหรอ
เอาอุดหูไว้ซะ รู้สึกว่าทุกอย่างที่นี่ไม่เหมาะสมกับเด็กๆ
นี่ เกิดอะไรขึ้นกับเจ้ากันแน่ ช่วยบอกฉันหน่อยเถอะ
ไม่มีอะไรหรอก พอดีก่อนหน้านี้ข้าช่วยชีวิตนางเอาไว้ และตั้งแต่นั้นมานางก็หลงไหลจนอยากจะแต่งงานกับข้า แล้วต่อมารสนิยมของนางก็ค่อยๆเปลี่ยนไป เจ้าเคยได้ยินโรคยันเดเละหรือเปล่า
เออ โลกยันเดเละคืออะไรเหรอ
ยันเดเละคือการผสมคำของคำว่ายามิที่แปลว่าป่วย และเดเละที่แปลว่าหลงไหลคลั่งไคล้แล้วเมื่อนำสองคำนี้มารวมกันก็จะหมายถึงอาการที่แสดงออกทางความรักประเภทหนึ่ง ซึ่งมากเกินปกติ หลงไหลคลั่งไคล้มากจนเกินไปจนเข้าขั้นป่วย และเกิดความคิดที่จะอยากผูกขาดอีกฝ่าย หึงหวงจนเกินเหตุจนทำให้เกิดความเครียดสะสม จนกลายเป็นโรคจิตอ่อนๆจนถึงขั้นรุนแรง และอาจจะทำให้เกิดความรุนแรงกับคนที่ชอบ หรือคนที่มาขัดขวางความรักไม่ว่าคนนั้นจะเป็นใคร แบบนี้ไงนางจึงโกรธมาก เมื่อเห็นผู้หญิงอื่นมาเดินข้างๆกับข้า และยิ่งข้าตีนางมากเท่าไหร่ นางก็ยิ่งตื่นเต้นมากขึ้นเท่านั้น ตอนนี้นางเป็นผู้หญิงคลั่งรักไปแล้ว พอมาดูใกล้ๆแล้ว เจ้าก็ดูมีอะไรแปลกๆอยู่นะ
เออ แต่งงานกัน แต่งงาน แต่งงาน
ท่านผู้นำ
ทำไมท่านถึงมาอยู่ที่นี่
ปฏิกิริยาแบบนี้หมายความว่าอย่างไร
ผู้คุมกฎแห่งนิกายเปียวเหมี่ยว กุยจี
ในที่สุดคุณซุนเซียวเฉิงก็ยอมมาหาข้าแล้ว ข้าก็เลยแค่ตื่นเต้นไปหน่อยน่ะ
ในฐานะผู้นำนิกาย ท่านควรระวังหน่อยนะ โดยเฉพาะวันนี้เป็นวันสำคัญอย่างมากของนิกายเรา แล้วยิ่งมีคนนอกมาอยู่ด้วยแบบนี้แล้วก็ไม่ต้องพูดถึงเลย มันน่าอับอายมาก
ถูกอย่างที่ท่านว่า
ขอถามหน่อยว่าท่านเป็นใคร เสียมารยาทข้าต่างหากที่จะต้องถามเจ้าว่าเจ้าเป็นใคร จึงได้กล้าบุกรุกเข้ามาที่นิกายเปียวเหมียวเพื่อก่อปัญหาแบบนี้ ข้าละขี้เกียจอธิบายจริงๆ ข้าค่อนข้างมีชื่อเสียงในนิกายเปียวเหมียวของท่าน
ฉันชื่อเซินซิงเกอ ฉันมาจากนิกายเตียนเป่า
ข้าก็ว่าแล้วว่าทำไมเจ้าถึงดูคุ้นเคยจัง ที่แท้ก็เป็นนายน้อยของนิกายเตียนเป่านี่เอง
อ้าว นี่เจ้าจำฉันไม่ได้เหรอ
แม้ว่าข้าจะจำเจ้าไม่ได้ แต่ข้าจำได้นะ ว่าที่นิกายเตียนเป่าของเจ้านั้นมีเคล็ดลับวิชาการแปลงกระดูกและเสียงคำรามของพระอาทิตย์ หรือที่เรียกว่าเคล็ดลับวิชาตะวันทลายกระดูกอยู่ข้าพูดถูกไหม แบบนี้ดีเลย เพราะหลังจากที่ข้าได้รับเห็ดเหลียงจื้อ7 ใบสำหรับทำเป็นน้ำอมฤตแล้วนั้นข้าจะให้เจ้าช่วยสอนเคล็ดลับวิชาตะวันทลายกระดูกให้ข้าด้วย เมื่อถึงเวลานั้นข้าคิดว่าเจ้าคงเต็มใจนะ เพราะนี่คือโชคชะตาของพวกเรา
เห็ดเหลียงจื้อที่คุณมาที่นี่เพื่อเห็ดเหลียงจื้อเหรอ
ใช่ เดิมทีแล้วข้าอยากจะคุยกับเจ้าอย่างเป็นทางการ แต่ข้าก็ถูกจับตัวมาที่นี่ในระหว่างทางเสียก่อน
จริงๆแล้ว คุณก็อยากจะคุยกับข้า คุณมีข้าอยู่ในใจเสมอใช่ไหม แล้ววันนี้พวกเราก็จะแต่งงานกัน และมีลูก2 คนใน3 ปี ในที่สุดชีวิตอันแสนสุขของข้าก็มาถึง
ถึงข้าจะไม่รู้ว่าหญิงหญิงเย่คิดอะไรอยู่ แต่ไอความรู้สึกเย็นเยือกนี้มันคืออะไรกัน เห็ดเหรียญจื้อนั้นเป็นสมบัติลับของนิกายเปียวเหมียว จะมามอบให้เจ้าง่ายๆได้ยังไง
ใช่แล้ว เห็ดเหลียงจื้อเป็นสมบัติลับของนิกายเรา แต่ถ้าคุณอยากได้แล้วก็ข้าจะหักมันให้คุณ
ท่านผู้นำ จริงเหรอ ท่านผู้นำ ข้าเคยบอกแล้วใช่ไหมว่าจะเอาแต่ใจตัวเองให้นึกถึงนิกายก่อน
ก็เพราะข้าเป็นผู้นำนิกายไง ข้าก็เลยอยากจะให้เขา ปล่อยเอาไว้ก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลย ไม่มีใครกินหรือเอาไปทำอะไรทั้งนั้น สู้เอาให้คุณซุนเซียวเฉิงจะดีกว่า ปล่อยให้เขาเติมเต็มความปรารถนาของเขา และแสดงความจริงใจกับข้าจะดีกว่านะ
นี่เจ้าพูดแล้วนะ ห้ามกลับคำนะ
เอ้ย คุณนี่มันน่าลิงจักจักน่ารักจริงๆ เห็ดเหลียงจื้อข้าเอาให้คุณแน่นอน แต่ต้องรอวันพรุ่งนี้นะ
จริงนะ
ใช่ แต่ข้ามีเงื่อนไขนิดหน่อยนะ ข้าต้องการให้คุณซุนเซียวเฉิงทำตามเงื่อนไขข้า3 ข้อ แต่ว่าตอนนี้ข้ายังคิดไม่ออกเลย เอาไว้พรุ่งนี้นะ ข้าจะมาบอกท่านว่าเงื่อนไข3 ข้อมีอะไรบ้าง
แต่เดี๋ยวก่อน เงื่อนไข3 ข้อเลยเหรอ นี่เจ้าต้องการทำอะไรกันแน่
เรื่องทั้งหมดคงจะไม่โชคร้ายเหมือนตอนที่อยู่ศาลาหวังเย่นะ ถ้าจะพูดกันตรงๆ คุณซุนเจียวเฉิงก็น่าจะรู้ดีที่สุดนะ ว่าข้าต้องการอะไร ใช่ไหม
แย่แล้ว ตาเฉียงช่วยข้าด้วย
เพื่อให้ได้เห็ดเหลียงจื้อท่านจะต้องเสียสละนะ
เจ้าตัวไร้หัวใจ ศิษย์น้องเล็กช่วยข้าด้วย
ศิษย์พี่สอง ท่านอยากปลูกฝังความเป็นอมตะไม่ใช่หรอ เพราะฉะนั้นเราจะต้องตระหนักและมีจิตวิญญาณแห่งความเสียสละ นี่คือสิ่งที่ท่านสอนข้าไม่ใช่หรอ
คือ
น่าเอาเป็นว่าพรุ่งนี้นะข้าจะให้เห็ดหลิงจื้อกับคุณ และคุณก็ต้องทำตามเงื่อนไข3ข้อของข้า
เอาละเอาละเพื่อรวบรวมวัตถุดิบเพื่อพลังอันยิ่งใหญ่ข้าจะอดทนก็แล้วกัน
งั้นเราออกไปจากที่นี่กันก่อนเถอะ และเอาไว้ข้าจะหาวันแต่งงานใหม่
ไม่มีทางเป็นอย่างนั้นได้หรอก
ข้าขอให้ท่านผู้นำมีความสุขในงานแต่งงานล่วงหน้าเจ้าค่ะ
ข้าขอให้ท่านผู้นำ มีความสุขในงานแต่งงานล่วงหน้า เจ้าค่ะ
รอเดี๋ยวก่อน เรื่องยังไม่จบ นิกายเปียวเหมียวของพวกเจ้าลักพาตัวสาวกจากนิกายอื่น เพื่อมาทำการบูชายัญ วันนี้ฉันเสินซิงเก๋อมาที่นี่ก็เพื่อทำตามความยุติธรรมของสวรรค์ และขอคำอธิบายจากนิกายเปียวเหมียวของพวกเจ้าด้วย แค่เจ้าเนี่ยนะ จะเป็นยังไงนะ ถ้าข้าบอกว่าวันนี้เจ้าจะไม่สามารถเดินออกจากประตูนิกายเปียวเหมียวได้ ฉันไม่กลัวจิตคุกคามของเจ้าหรอกกระเทย โหโหโห อย่าเข้าใจผิดนะ ที่ข้าบอกว่าเจ้าไม่สามารถเดินออกไปได้นั้น ข้าหมายถึงข้าจะให้เจ้าคลานออกไปเหมือนหมา โหโหโห นางแม่มด ลองดูดาบของฉันก่อน เอ๋ ทำไมฉันถึงขยับตัวไม่ได้ โยนดาบทิ้งไปซะ ทำไมร่างกายของฉันถึงขยับเองได้ ตอนนี้เจ้าเป็นหมาแล้ว คลานออกไปซะ
นี่คิดถึงความรู้สึกของหมาหรือสุนัขหน่อยได้ไหม เจ้าทำแบบนี้ไม่ถูกนะ
โอ้ยหัวจะปวดข้ายังต้องการเคล็ดลับวิชาจากเซินซิงเกออยู่นะ แล้วแบบนี้ข้าจะพูดคุยกับมันรู้เรื่องไหมเนี่ย
พลังจิตของเขาช่างแข็งแกร่งจริงๆ การสะกดวิญญาณเป็นทักษะเฉพาะของนิกายเปียวเหมียว ไม่ว่าอาณาจักรจะสูงสักหรือเจริญรุ่งเรืองมากแค่ไหน แต่ผู้คนก็ยังคงมีจิตใจที่ง่ายต่อการถูกสะกดวิญญาณอยู่ดี แต่ตรงกันข้ามกับคุณซุนเซียวเฉิงเลย พลังจิตของข้าพ่ายแพ้ต่อพลังความมุ่งมั่นของคุณ มันช่างวิเศษมากๆ เพราะความรู้สึกแบบนี้ไงที่ทำให้ข้าชอบคุณมากขึ้นเรื่อยๆเลย
บอยข้าไม่อยากทำร้ายผู้หญิงอย่างเจ้าจริงๆเลย
คุณจะทนเอาไว้ทำไม ปลดปล่อยมันออกมาเถอะข้ารอต่อไปไม่ไหวแล้ว ได้โปรดเถอะโปรดใช้ไม้ไผ่แท่งสีเขียวบริสุทธิ์ที่เป็นธรรมชาติและไร้มลภาวะ มาลงโทษข้า แต่ครั้งนี้ข้าขอแรงๆเลยนะ
ผู้ชายอย่างข้าต้องมาคอยปกป้องตัวเองเมื่อออกมาอยู่ในโลกภายนอกแบบนี้
แต่พวกเขากำลังพูดถึงเรื่องอะไรกัน
เด็กๆอย่างเจ้า อย่าไปฟังเรื่องแบบนี้เลยจะดีกว่า
นี่พวกเจ้าไปจัดห้องให้พวกเขาทีและดูแลความบันเทิงให้กับแขกทั้งสองของข้าด้วย ดีจังเลย ปล่อยศิษย์พี่สองไปเถอะ แล้วเรามาพักผ่อนกัน
แต่ว่าทำไมข้ารู้สึกเหมือนว่ามันจะไม่ง่ายขนาดนั้น
สรุปว่าคืนนี้พวกเราจะต้องพักกันที่นี่เหรอ เรือนรับรองหลังนี้ดูแตกต่างไปจากที่ข้าคิดมากเลยนะ
ดูเหมือนว่าผู้นำนิกายจะยังเห็นว่าเจ้าเป็นคู่แข่งทางด้านความรักอยู่นะ นางยังคงอิจฉาเจ้าอยู่แน่ๆที่เจ้าได้อยู่เคียงข้างซุนเซียวเฉิง
ไม่ได้แล้ว ตั้งแต่ตอนนี้ไปข้าจะฝึกฝนให้หนักขึ้นและให้แข็งแกร่งขึ้นให้มากกว่าศิษย์พี่สองเพื่อที่นางแม่มดนั่นจะได้ไม่สามารถมารังแกข้ากับศิษย์พี่สองได้ตามใจชอบอีกแล้ว
ข้าดีใจมากที่เจ้าเติบโตขึ้นมาอย่างมีสติ
ออกไป อย่าเข้ามาใกล้ข้า
ในขณะที่หลิงหลิงตั้งใจจะฝึกวรยุทธ์อยู่นั้น ก็ได้มีเสียงคนตะโกนออกมาไม่ห่างจากที่พวกนางอยู่มากนัก แต่ทว่าเสียงของคนผู้นั้นช่างดูคุ้นหูซะเหลือเกิน
เอ๊ะ ทำไมเสียงนี้คุ้นจัง
ใช่ ข้าก็คิดเหมือนกัน เคยได้ยินมาจากไหนนะ
ไม่ผิดแน่ นี่คือเสียงของศิษย์พี่ใหญ่
ไป รีบไปช่วยท่านก่อน
เหมือนว่าเสียงจะดังมาจากทางนี้นะ
ถ้าเจ้าแน่ใจก็จัดการเลย นี่มันทางเดินใต้ดินนี่
ไม่ต้องคิดมากแล้ว ลุยเลย ศิษย์พี่ใหญ่มาอยู่ที่นี่ได้ยังไงนะ
ข้าก็ไม่รู้สิ แต่ว่าใครกันนะที่สามารถจับตัวศิษย์พี่ใหญ่ที่อยู่ในระดับเซียนมาได้นี่
ไม่ว่ามันจะเป็นใคร พวกเราก็จะต้องช่วยศิษย์พี่ใหญ่ออกมาให้ได้ ต่อให้ศิษย์พี่สองจะบอกว่าให้อยู่ในกฎระเบียบของหุบเขาแห่งแสงสว่าง นั่นก็คือจะต้องไม่พ่ายแพ้ต่อบุคคลอื่น แต่ครั้งนี้ข้าจะพยายาม ตาเฉียง ทำไมที่นี่ถึงเป็นแบบนี้ล่ะ มันเหมือนหลุดออกมาจากอีกโลกหนึ่งเลย
ข้าไม่เคยคิดเลยว่าข้าจะพาหลิงหลิงมายังสถานที่แบบนี้ แล้วอย่างนี้ข้าควรจะต้องทำยังไงต่อไปล่ะ
ตาเฉียง ท่านได้ยินไหม ทำไมเสียงพวกนี้มันเหมือนกับว่า
ฟังข้านะหลิงหลิง เจ้าอย่าไปมองและอย่าไปฟังเสียงพวกนั้น
นิกายเปียวเหมียวนี่น่ากลัวเกินไปแล้ว
ข้าละสิ้นหวังกับนิกายเปียวเหมียวจริงๆ
เฉียงข้าอยากออกไปจากที่นี่แล้วแหละ
ข้าก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน แต่ศิษย์พี่ใหญ่กำลังรอพวกเราอยู่นะ
ที่นี่แหละ เสียงของศิษย์พี่ใหญ่ดังออกมาจากหลังประตูบานนี้แหละ
ข้ารู้สึกถึงพลังจิตวิญญาณอันทรงพลังและผันผวนมาจากข้างในห้องนี้
ข้างในนี้มีอะไรกันแน่ ทำไมแม้แต่ศิษย์พี่ใหญ่ก็ไม่สามารถรับมือได้ แรงต้านเยอะมาก แต่ก็ไม่เท่าไหร่หรอกย่า
หลังจากที่ประตูถูกเปิดออก ภาพแรกที่หลิงหลิงและต้าเฉียงได้เห็นก็คือเหล่าบรรดาสาวกของนิกายเปียวเหมี่ยวนอนหมดสติอยู่ที่พื้นห้องเป็นจำนวนมาก และเมื่อนางมองลึกเข้าไปภายในห้อง ก็เห็นเงาแปลกๆอยู่จุดหนึ่ง ก็ยิ่งทำให้ทั้งสองเกิดความสงสัยเพิ่มขึ้นไปอีก
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ข้าเริ่มงงไปหมดแล้ว
เอ๊ะ แต่ว่า
อย่าบอกนะต้าเฉียง ว่าเงาที่เราเห็นอยู่นั่นคือศิษย์พี่ใหญ่
ข้าก็ยังไม่แน่ใจเลย รอเดี๋ยวนะ ขอข้าพิสูจน์กลิ่นก่อน ฟึดฟิตฟึดฟิตเฮ้ย แย่แล้ว อยู่ๆกลิ่นของศิษย์พี่ใหญ่ก็หายไป
ไม่นะ เป็นไปไม่ได้ แต่เงาที่เราเห็นอยู่นี่ เป็นเงาของศิษย์พี่ใหญ่แน่ๆ
ถ้างั้นก็อย่าช้าอยู่เลย รีบเข้าไปช่วยเถอะ
ต้องช่วยศิษย์พี่ใหญ่ให้ได้ ศิษย์พี่ใหญ่ ข้ามาช่วยแล้ว ย่า เลอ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 ศิษย์น้องเล็กข้าปลอดภัยดี
หรอ
หรอ?